สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าสวัสดี ทอดแล้วเดี๋ยวแม่ขวัญจองตั๋วตอน ตี 1:25นะเครื่องขึ้น เครื่องออกตี 1:25ใช่ไหม แล้วก็เขาเปลี่ยนบอกมาว่าโอ้เที่ยงคืน 25เด้อ ดีใจบินเร็วขึ้น1 ชั่วโมง ว่าได้โอ้ยได้กลับบ้านเร็วได้กลับบ้านเร็วชั่วโมง ก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่ง บ้านเนี่ย ส่งมาบอกเครื่องมีปัญหา บินตอนตี 3:30ทุกคน จากตี 1ประมาณตี 1:30ใช่ไหม มาเป็นเที่ยงคืนครึ่ง แล้วมาเป็นตี 3:30เพราะว่าเครื่องมีปัญหาต้องทาเครื่องใหม่ เครื่องใหม่ที่บินมาจากประเทศอื่นน่ะ ต้องเปลี่ยนเกตอีกคือเปลี่ยนหม่องทางขึ้นเครื่อง สวัสดีค่ะ คุณ บุตรสา ชื่อนี่ปะค่ะสวัสดีจ้า นะ แล้วสรุปนะทุกคนได้ขึ้นเครื่องตอนตี 4:30ขึ้นเครื่องตี 4:30เฮ็ดเบิ่งมาฮอดสวีเดนประมาณ11 โมง กลัวสิเลี้ยวกระเป๋าซ่าอีก กระเป๋าแม่ขวัญบ่ซ่านะกระเป๋าแม่ขวัญโหลดไป3 ใบ ใบใหญ่2แล้วใบเล็ก1กระเป๋าป้า1 ใบกระเป๋าป้าเขามาซ่าก็มู ทากระเป๋าป้าบัดนี้ เฮ้ กระเป๋าตกข้างบ่ว่าสันเด้ สวัสดีค่ะคุณ อ๋อคุณแสง ใช่ไหมชื่อนี้เนาะ จำได้ บ้านแม่ขวัญที่มายังหลายอยู่เลย ไปเก็บผักทั้งใดกับเขาบาท มาถึงสต็อกโฮล์มนะก็หิมะไม่เหลือแล้วนะทุกคนสต็อกโฮล์มหิมะบ่เหลือแล้วสวัสดีค่ะพี่หนูพวงสวัสดีค่ะ เมื่อวานไปฮับลูกชายมาแต่เมื่อวานแหละค่ะ กว่าจะฮอดบ้านนะประมาณ บ่าย บ่แม่นดิบ่าย 3 โมง 4 โมง 5 โมง ไอ้บ่าย 3ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงนะก็แวะไปส่งป้าแล้วก็ มากลับบ้าน มาลื้อของ เพราะว่าของก็มีของแช่แข็งมีอะไรเล็กน้อยนะ ก็มาลื้อของ แล้วก็หิวแล้วก็หาอะไรกินแล้วก็ นอนพักแล้วก็ไปรับชายตอน หมู่แม่ขวัญเลิกงานอยู่สวีเดนเนี่ยเลิกงานประมาณ20 นาฬิกา จักทุ่ม2 ทุ่มบ่ แม่น เลิกงานหมู่แม่ขวัญเลิกงาน2 ทุ่ม ก็ออกจากบ้าน2 ทุ่มแหละ ไปถึงโน่นก็เกือบ3 ทุ่มนะไป รับลิโอ ดีใจมากชายดีใจมาก ดีดาเดี๋ยวลงวิดีโอให้เบิ่ง พี่เปเล่ก็ผอมเหมือนเดิมทุกคน บ่เห็นนะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยบ่ค่ะพี่อ้อยคุณอาชิรสิทธิ์สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคน โอ้ย ยังว่า ทุกคนยังจะเห็นค่ะ หิมะยังเหลือกวางพะเนินเทินทึกนะทุกคนนะ ยังว่าจากห้อนมาหนาวยังว่าแมนค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณจิตราพรสวัสดีจ้า เอาลูกพี่ทำอะไร ขุดที่มาเหรอหลานมาเจ้า มาเร็วๆมาเร็วๆ กำลังได้มูเลย สวัสดีค่ะคุณจอยสวัสดีจ้า มาถึงสวีเดนแล้วนะคะ เดี๋ยว คลิปอยู่เมืองไทยเดี๋ยวก็อาจจะลงเรื่อยๆนะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวตัดต่อลงให้นะทุกคนนะก็จะลงเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปก่อนก็อาจจะลงคลิป ลีโอกับเปเล่ ตอนเจออีแม่ก่อนนะ เขาว่าหมาห่างกัน3 ชั่วโมงก็ห่างกัน3 อาทิตย์เพราะมันกัน ดีความดีใจเพราะมันกัน เดี๋ยวค่อยดู มาทุกคน เดี๋ยวเว้าเรื่องกระเป๋าตัว ไม่ก่อน กระเป๋ามาช้านะกระเป๋าป้าเกือบสุดท้ายเลย นั่งทากันกังวลกัน ว่าแบบว่า อุ้ยว่ามันกระเป๋าตกไปอยู่หมองอื่นติโน่นนี่นั่น นั่นไง ลีโอคิดถึงแม่มากครับเยตตะบอย อ๋อทั้งพุ่นคุณจอยที่มาหมดแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวให้ดู ให้เบิ่งหลานชายเจ้า ชายไปเล่พร้อมผอม ผอมปิวล่มอ่ะ แล้วก็ย่างไปหาที่จอดรถนะทุกคน ย่างวนอยู่ในสนามบินนะ หาทางออกไปหาหมองจอดรถพ่อ ทุกคนเมื่อยๆนะถ่าอยู่สนามบินไทยกะเพราะแห้งแล้วบ่เพราะบ่มีหม่องนอนมากันนั่งถ่ากัน นอนอยู่เก้าอี้ถ่าอยู่เกตกัน แกแม่ขวัญนอนน้อยหนึ่ง บ่แม่นน้อยหนึ่งบ่แม่นแอบหลับพร้อม แม่ป่าก็นอนน้อยหนึ่งนะ แหละ ขึ้นเครื่องมาอีกอะโอ้โห ทรหดอดทนนะ บอกว่าเครื่องสิบิน12ชั่วโมงกว่าอีก เพราะปกติเขาบินประมาณแค่10ชั่วโมงนะ10ชั่วโมง11ชั่วโมงอย่างไร บอกว่า12ชั่วโมงก็เลยว่าป๋าบ่แม่นหรอมั้งว่าซั่นแต่ว่าเขาบอก12ชั่วโมงอีหลี แต่บินแท้ๆก็ประมาณ10ชั่วโมงน้อยๆอ่ะจ้ะ แต่กว่าจะแล้วเรื่องแล้วหยังก็ประมาณนั่นแหละ12ชั่วโมง พอจะลงเครื่องได้ โอ้ทุกคน ยางวนในสนามบินบัดหาทางออกไปมองที่จอดรถบ่ได้ เพราะว่ายางในสนามบินบางจุดมันก็บ่ให้เฮาไปนะ บางจุดกะแล้วเราไม่รู้ไงก็ยางวนอยู่แบบบักโดน เริ่มเถียงกันวันนี้ <laughs> บักโดนเริ่มเถียงกัน <laughs> สิไปทางไหนไปทางนั้นกะไปทางนี้กะโอ้เนาะ สุด สุดติง โอ้ยออกมาได้กะโอ้โล่ง เรียบร้อยหอดบานมาลื้อของอีกทุกคนเอ้ย ไม่เสื้อผ้าไม่เท่าไหร่เพราะว่าเสื้อผ้าทั้งหมดมีกระเป๋าเดียวนะทุกคนเสื้อผ้าแม่ขวัญกับแฟนมีกระเป๋าเดียวนอกนั้นก็จะเป็นของมาล่องก้องแก้งนะ ของซื้อมาแน่ของอย่างแน่ บ่หลายแม่ขวัญเพราะแม่ขวัญไปอยู่เกาะช้างกันนะก่อนมา ไปอยู่เกาะช้างก็จะ ได้อะไรมั่งได้ของแมคโครพี่ ทุกคน ได้พริกมากิโลหนึ่งได้ข่าน้อยหนึ่งตะไคร้ น้อยหนึ่งจังสิค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะแต่ว่าของแห้งแม่ตากไว้ให้แล้วไง เนี่ยนะป่าเรา แล้วก็ พี่มายังบ่หมดนะทุกคนบ่มีผักบ่มีอย่างให้เก็บ เสียใจ ทางอื่นเขาได้เก็บผักเก็บหยังกันหมดแล้วนะ มาลงมา ก็นึกว่ากลับมาหิมะจะหมดนะทุกคน แต่ว่าอยู่ทางสตอกโฮล์มทั้งนุ่นทั้งใต้นุ่นหิมะเขาเหมิดอีหลีนะทุกคน เหมิดแล้วหิมะทั้งนุ่น แต่ทางแม่ขวัญจะเหนือหน่อยๆนะ โอ้เบิ่งเมฆไหล เมฆไหลลิดๆ น้องน้อยว่าสิมาหาไปกินซูชินะมื้อนี้ สุดติงสุดติงยังวะทรหดอดทนเป็นทริปที่ทรหดอดทนมาก ก็เหมาเป็นเหมารถตู้นะทุกคนเหมารถตู้จากก่อสร้างไปสุวรรณภูมินะ แต่ว่าโดยรถโดยสารก็มีประมาณ700-800ต่อคนนะ ก็จะขึ้นรถตู้แล้วก็ข้ามเรือแล้วก็ไปต่อรถต่อเขาบอกต่อรถแว่น นี่โอครับมาทางนี้ โอ้ โอ้ นะ ตอนรถแว่นเขาไปสุวรรณภูมินะ ก็จะประมาณนี่แหละ คนละ700ถึง900นะ ฝรั่งเบิ่งก็ประมาณ800 900นะแม่ขอนเบิ่งจะ700ประมาณ2,000กว่า เพิ่นบ่อยากยากนะเพิ่นก็เลยไปเฮาเหมารถเอา เหมารถ ตอนแรกก็ว่าประมาณ4,200สรุปมือจ่ายก็4,500นะทุกคน จากก่อสร้างไปสุวรรณภูมิ บ่ต้อง เสียค่าหยังแล้วไง ค่าเรือค่าหยังทุกอย่างเขาก็เรียบร้อยหมด ก็ ซื้อความสะดวกสบาย สวัสดีค่ะน้องเปียคุณสองใจสวัสดีจ้า สองใจวะ ว่า ถึงสวีเดนเรียบร้อยเอ้ามาม่อมเถอะลูก ตาย พาลูกลงมาเล่นโคลน ช่วงนี้หิมะละลายนะคะก็จะเป็นโคลนเป็นเลนนะตามถนนนะ ปีนี้หิมะหลายซ้ำนี่ก็ถือว่า ไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละหิมะน่ะ สวัสดีค่ะคุณกัญญารัตน์สวัสดีจ้า ของสนามบิน แพง แพงแพงสุยาง ของสนามบินแพงสุยาง ซื้ออะไรมั่งกับข้าว กับข้าวก็แพง อยู่เกาะช้างกะค่อนข้างแพงอยู่นะทุกคน เมืองท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าช่วงมื้อนี้ประมาณนี้แหละมั้งอาหารตามสั่งน่ะ ประมาณ60ถึง150นะอาหารตามสั่ง อยู่เกาะช้าง มีอัปเกรดกับของกับเขาอีก ก็ น่าจะเป็นปกติแล้ววะแต่ว่าเซเว่นเยอะห้างก็เยอะนะ มีทั้งโลตัสบิ๊กซี่นะ บิ๊กซี่แมคโคร เซเว่นไม่ต้องเว้าฮอดเซเว่นแทบจะแบบเยอะมากนะอยู่ เกาะช้างเซเว่นเยอะมาก ร้านขายยาก็ค่อนข้างแพงนะร้านขายยาก็ค่อนข้างแพง ไอ้คุณป้าข้างบ้าน แม่เฒ่าลิโอฝากซื้อครีม มาเขาเอิ้น ครีมนวด ของอย่างก็ Counterpain แต่เป็น Counterpain พิเศษนะ Counterpain Plus แบบพิเศษเลย ร้านหนึ่งขาย300อีกร้านหนึ่งขาย340เลยร้านขายยาประปาดเนาะ สวัสดีค่ะ คุณนิรัญญาสวัสดีจ้า มาอาบหิมะเมียนค่ะ หิมะ ลิโอนะคุณหิมะค่ะแม่ขวัญเนี่ยบ่คุณหิมะ <laughs> หรี ก็โอเคค่ะอุณหภูมิประมาณ5 องศานะคะตอนเนี้ย มาลงมา ระเหยร้อยไส้ หิมะก็ถือว่ายุบไปเยอะนะทุกคน บ้านเฮามันหนาวแหละ บ้านเมื่อก่อนหนาว ทั้งอื่นเขาหมดกันแล้วนะทั้งใต้ ภาคใต้เขาเฮ็ดสงเฮ็ดสวนกันแล้ว นั่นแหละ จักยามใดสิได้ไปเก็บผัก ก็หวังว่าฝนจะตกถ้าฝนตกนี่หิมะจะไปเร็วจ้ะหิมะจะละลายเร็วนะทุกคน วันนี้มันขึ้นยังติดลบอยู่แล้วยามกลางเว้นก็ยังแบบว่าบวกน้อยๆยังเสีย หิมะมันไปช้าไงมา เร็วก็ พอแล้ว อย่าซ่ามาก แมนค่ะ อยู่ไทยจมหอนอยู่สวีเดนก็จมหนาวจักสิว่าทางใดนะ บ่ไป นี่เลียว มึงดูหลานไส้ไหมเจ้า บ่ไปบ่ไปนี่ก้อมก้อม บ่ อยู่ไทยก็จมฮ้อนค่ะมาสวีเดนก็จมหนาว ตามสไตล์คน วันนี้ก็มาทักทายค่ะพาเลี้ยวมาทักทาย เดี๋ยวไป ส่องเก็บของยังไม่ทันแล้วค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่ต้องห่วง ก็จะเป็น พวกตะไคร้ข่าแม่ตากมาให้นะ ส่วนของที่ พอประมาณก็เข้าตู้เย็นไว้ก่อนจังซี่ค่ะ ไม่ก็แช่แข็งไว้ก็มีสิ ของ ถือว่าของน้อยมากนะปีนี้ น้ำหนักบ่ถึงอ่ะ สุปีสุรอบน้ำหนักเกินนะ ปีนี้น้ำหนักบ่ถึง เพราะว่ามีข่าวเล่าๆว่าเขาตรวจน้ำหนักทุกคน คือเขาตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยไง ก็เลย บ่กล้าขนหลายปานใดนะ มาลูกมา ดีโอมอมมอม ดีโอมอมมอมมาลูก บานละมืดตึ๊บบานละมืดตึ๊บ ครับ วุ่ยว่ายเลย ครับ มาดูสองชายนะคะ มาเลยร้อนฝนตกเลยว่าสัน น้องเปียว่า ทางมาเลยฮ้อนฮ้อนไม่ไหวฮ้อนไม่ไหว โอเคค่ะ มืดตึ๊บแว่นก็ได้ มื้อนี้ก็พามา ชมหิมะแรกหลังจากไปพักร้อนบ้านเฮามานะคะ โอ้ยก็อากาศก็เย็นๆ ใส่ได้พ่อปั่นเกาจ้ะพ่อปั่นเกา นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนจ้า เขามาเว้าเขามาจ่าเขามาพูดมาคุยขอบคุณหลายๆค่ะและขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนนะจ้า ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ ลำลำรวยๆกัน สุผู้สุคนจ้ะ ค่ะพี่หนูพวงเอาหลานๆมาให้เบิ่งแล้วเอาหลานๆลีโอเปเลมาให้เบิ่งครับ อย่าโวยวายอะไรเปเลครับบ่ให้ออกดอกบ่ได้ออกโอเค พ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย